สวัสดีครับ ผมช่างกบนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้กำลังกู้คืนปั๊มน้ำอยู่นะครับ เพื่อจะทำให้สามารถใช้น้ำได้เนาะ ก็จะได้ฉีดน้ำล้างบ้านได้นะครับ ทีนี้ทำคลิปนี้เพื่อเผยแพร่นะครับ แล้วก็เพื่ออยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้ชมคลิปนะครับ ช่วยแชร์ไปด้วยนะครับ ว่าใครที่ต้องการปรึกษานะครับ ย้ำนะครับ ต้องการปรึกษาเรื่องการกู้ปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องซักผ้านะครับ ก็ให้โทรมาปรึกษาผมได้โดยตรงเลยนะครับ ตอนนี้ช่างกบก็จะกู้ปั๊มน้ำของตัวเองไปก่อน แล้วก็นี่เครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าก็ยกที่สูงได้บางเครื่อง บางเครื่องก็ไม่ได้เนี่ยครับ ก็โอเคครับ ช่วงนี้ก็จะมีเวลาแค่ให้คำปรึกษานะครับผม ช่วยกันสำหรับชาวเชียงรายหรือว่าคนที่โดนน้ำท่วมโดยเฉพาะนะครับ ก็มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับ วิดีโอนี้คงมีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ให้ชาวเชียงรายที่โดนน้ำท่วมเข้ามาดูวิดีโอจะได้โทรมาปรึกษาผมได้นะครับ โอเคนะครับ